สวัสดีครับผมดร.ปิติมนัส บันลือนะครับรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
รู้สึกยังไงเกี่ยวกับการนำ BIGBOT AI เข้ามาใช้ในสถานศึกษาครับ
ในปัจจุบันนะครับ AI เนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตคนเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็รู้จักใช้แล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยมหรือมหาวิทยาลัยนะครับยิ่งโดยเฉพาะอย่างเราเองเนี่ยจัดการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กปริญญาตรีเนี่ยควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพราะว่าเขาจะต้องพร้อมและนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพเมื่อเรียนจบแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการได้เรียนรู้เร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นโอกาสสามารถทำให้เขาปฏิบัติหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้นครับ
แล้วท่านคิดว่า BIGBOT AI จะเข้ามาช่วยเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาสำหรับการทำงานในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
BIGBOT AI เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีความพร้อมและมีความสมบูรณ์เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยอาจจะต้องเตรียมคนของเราให้พร้อมด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าในการที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่านักศึกษาจะสามารถใช้เรียนรู้และนำไปให้เกิดประโยชน์กับตัวเองแม้กระทั่งครูผู้สอนหรืออาจารย์เองเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะให้คำแนะนำหรืออธิบายเขาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อทุกอย่างมันเป็นของใหม่เนาะผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้สอนนักเรียนนักศึกษาก็จะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันคือช่วยเหลือและก็แนะนำและก็พัฒนากันไปพร้อมๆกันครับ
ท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการใช้งาน AI ต่อคณาจารย์ในสถานศึกษาบ้างครับ
สำหรับในสถานศึกษานะครับเราเองก็จะมีการอบรมโดยเฉพาะฝ่ายบริหารเนี่ยมีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างที่เราทราบนะครับตั้งแต่โควิดผ่านไปเราก็จะมีการเรียนการสอนแบบไฮเฟกการเรียนการสอนแบบผสมผสานอาจารย์ผู้สอนเองจะต้องทำสื่อให้มีความทันสมัยให้มีความสะดวกกับผู้เรียนในการที่จะเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้นะ PDPA ในการนำภาพที่ อยู่ในลิขสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยนำมาใช้เนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายให้กับตัวผู้สอนเองด้วยเพราะเนี่ยการใช้ AI เข้ามาช่วยผมก็คิดว่าสามารถที่จะทำให้อาจารย์ทำงานได้ง่ายขึ้นเด็กก็จะรู้สึกว่าการใช้ AI เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เขาจะต้องเรียนรู้และมันก่อให้เกิดประโยชน์ได้มีอันนึงที่ผมเคยได้ยินบ่อยๆว่ามีคนกังวลว่า AI จะมาแทนที่มนุษย์หรือว่า AI เนี่ยจะทำให้เด็กไม่เรียนรู้อันเนี้ยผมอาจจะมองในฐานะนักเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าผมก็จบมาด้านเทคโนโลยีการศึกษาผมมองว่าในเมื่อเขาทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นชีวิตเราง่ายขึ้นเราก็ควรไปพัฒนาส่วนอื่นๆที่มันยากต่อไปซึ่งมันก็มีให้พัฒนาต่อเนื่องในเมื่ออะไรที่ใช้ AI แล้วง่ายเราก็มาใช้มันซะแล้วเราก็ไปพัฒนาในส่วนอื่นเพราะในชีวิตเรายังมีส่วนที่ยากอีกเยอะแยะผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันครับ